นี่คือเทคนิคการขายที่สามารถจูงใจได้ทุกคน จิตวิทยาการขายคือการสื่อสารที่สามารถโน้มน้าวความคิดหรือความเชื่อใครสักคนให้คิดหรือเชื่อรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งหรือตัดสินใจหรือลงมือทำอะไรบางอย่างได้ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ นี่คือภาพของการที่เราจะจูงใจใครสักคน คือตอนแรกเราอยู่กันคนละฝั่งใช่ไหมครับ เพราะว่าคนที่เราจะจูงใจนะครับ ยังไม่ได้คิดหรือเชื่อในสิ่งที่เราอยากให้เขาคิดหรือเชื่อนะครับ หรือว่าเขายังไม่ได้อยากจะลงมือทำเขายังไม่ได้อยากจะตัดสินใจในสิ่งที่เราอยากให้เขาตัดสินใจหรือลงมือทำใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับจุดประสงค์ของการจูงใจคืออะไร คือเราอยากจะจูงใจเราอยากจะให้เขาเดินมาฝั่งเราให้ได้ นี่คือจุดประสงค์ของการจูงใจใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับกฎแรกและกฎอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในการที่เราจะสามารถจูงใจใครสักคนได้คือตรงนี้เลยนะครับ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราจะจูงใจอีกคนหนึ่งดีต่อชีวิตเขาอย่างไร อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าผมมีสินค้าที่ผมอยากจะขายให้ลูกค้าผมซื้อ ผมก็ต้องรู้ว่าถ้าลูกค้าผมตัดสินใจซื้อสินค้าของผม ชีวิตของเขาจะดีขึ้นอย่างไร ใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้เลยครับนี่คือสาเหตุเลยครับ เพราะว่าพอเรารู้และเชื่อ ในสิ่งที่เราจูงใจอีกคนนะครับว่ามันดีต่อเขาอย่างไร เราจะมั่นใจในการสื่อสาร และความมั่นใจของเราจะสร้างความเชื่อมั่นจะสร้างความศรัทธา จะสร้างความไว้ใจให้อีกคนหนึ่งจนเขาสามารถไว้ใจเรามากพอที่จะเดินมาฝั่งของเราได้ งานแรกของผมคืองานขาย แล้วสินค้าของผมครับคือคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ แล้วผมก็มีความเชื่อและความมั่นใจที่ว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าของผมตัดสินใจซื้อสินค้าของผม ชีวิตของเขาจะสามารถดีขึ้นได้มากๆเลย เพราะว่าภาษาอังกฤษเปลี่ยนชีวิตผม เขาจะสามารถมั่นใจมากขึ้นเขาจะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับที่มาเจอผมทุกคน ผมก็มั่นใจ ผมก็จูงใจด้วยความเชื่อที่ว่าเฮ้ย ถ้าพี่ตัดสินใจซื้อ ถ้าพี่ตัดสินใจเดินมาฝั่งของผม ชีวิตพี่จะดีขึ้นด้วยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วพอผมสื่อสารพอผมจูงใจด้วยพลังด้วยความเชื่อมั่นอย่างนั้น ลูกค้าผมก็ตัดสินใจซื้อสินค้ากับผมจนผมสามารถเป็น top sales ระดับประเทศได้นะครับ ทีนี้นะครับพอเรารู้และเชื่อจริง ๆ ว่าสิ่งที่เราจูงใจให้อีกคนหนึ่งครับ มันดีต่อชีวิตเขา นี่คือภาพเลยนะผมอยากให้ทุกคนดูภาพเลยนะครับ ว้าว มันสวยไหมครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากำลังจูงใจให้เขามาในที่ที่จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น มันเลยเป็นภาพที่สวยงามอย่างนี้ มันเลยเป็นสถานที่ที่สวยงามนี้ เพราะว่าถ้าเขาตัดสินใจมาฝั่งของเรา ชีวิตของเขาจะดีขึ้นนะครับ ทีนี้ลองคิดตามผมดูครับ พอเราเชื่อจริง ๆ ว่าฝั่งของเรา ฝั่งที่เราจะจูงใจให้เขามา มันดีและมันสวยงามอย่างนี้ เราจะมั่นใจในการสื่อสารมากน้อยแค่ไหน เราจะมั่นใจในการไกด์ในการจูงใจคนมากน้อยแค่ไหน มากๆเลยใช่ไหมครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่เชื่อว่าการที่เขาตัดสินใจมาฝั่งของเรามันจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับชีวิตของเขา หรืออันนี้คือหรือเลยนะครับถ้าการที่เขามาฝั่งของเรานะครับทำให้ชีวิตของเขาแย่ลงเพราะว่า มันผ่านการจูงใจที่เห็นแก่ตัวมันคือผ่านการจูงใจที่เราอยากจูงใจคนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวครับนี่คือภาพเลย ใช่ไหมครับ แล้วคุณคิดดูอย่างนี้ครับคุณในฐานะคนจูงใจมันจะมีน้ำหนักแค่ไหน คือทุกคนสามารถสัมผัสถึงความจริงใจได้ใช่ไหมครับแล้วคนอีกฝั่งหนึ่งถ้าเขาสัมผัสได้ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้คนคนนี้ไม่ได้หวังดีกับฉันนะเขาจะอยากมามากน้อยแค่ไหน มันก็ไม่อยากมา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ครับคือเราจะอยากจะเปลี่ยนจากภาพนี้ มาเป็นภาพนี้ให้ได้ ใช่ไหมครับเราอยากจะให้การที่ใครสักคนตัดสินใจที่จะเดินมาฝั่งของเราเป็นผลดีกับชีวิตของเขาเป็นสถานที่ที่สวยงามนะครับแล้วก็นี่คือวิธีเลยนะครับและนี่คือแบบฝึกหัดเลยนะครับนี่คือคำถามนะครับที่ผมอยากให้จะทุกคนตอบตัวเองให้ได้นะครับผมเว้นวรรคไว้2คำใช่ไหมครับคำว่าใครนะครับคืออะไรคือคนที่เราอยากจะจูงใจใครนะครับแล้วก็การกระทำนะครับคือเราอยากจะจูงใจให้เขาทำอะไร นะครับนี่คือคำถามที่เราต้องตอบให้ได้นะครับแล้วก็ตัวอย่างครับถ้าผมเป็นเซลล์แล้วผมอยากจะจูงใจให้ลูกค้าของผมซื้อคอร์สเรียนภาษาอังกฤษของผมนะครับนี่คือคำถามที่ผมต้องตอบให้ได้การที่ผมจูงใจให้ลูกค้าใครนะครับการที่ผมจูงใจให้ลูกค้า ตัดสินใจซื้อคอร์สเรียนภาษาอังกฤษของผมเป็นผลดีกับชีวิตของลูกค้าของผมอย่างไร ผมต้องตอบตัวเองให้ได้ ใช่ไหมครับก็เขาอาจจะมั่นใจขึ้นเขาจะมีประสบการณ์ชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้ใช่ไหมครับแล้วพอผมตอบแล้วผมรู้ ผมก็รู้ว่าภาพที่ผมจะพาใครสักคนเดินมาฝั่งของผมมันเป็นภาพที่สวยงามมันเป็นภาพที่จะส่งผลดีให้กับชีวิตของเขาได้และนี่คือกฎแรกและกฎอันดับหนึ่งเลยนะครับในการที่เราจะจูงใจใครสักคนเลยนะครับคือเราต้องรู้และเชื่อว่าสิ่งที่เราจูงใจอีกคนนึงเป็นผลดีกับชีวิตของเขาอย่างไรเราต้องเชื่อและรู้นะครับทีนี้ต่อไปนะครับเป็นเทคนิคการขายนะครับที่สามารถทำให้ผมเป็น top sales ระดับประเทศในองค์กรได้เลยนะครับเทคนิคนี้นะครับชื่อว่า hot button นะครับ hot แปลว่าร้อน button แปลว่าปุ่มเหมือนปุ่มกดนะครับ hot button เทคนิคนี้คืออะไรนะครับคือในตัวเราทุกคนมีปุ่ม ที่ถ้าเรากด เขาจะเปลี่ยนจากเย็นแบบไม่อยากลงมือทำไม่ค่อยเชื่อกลายเป็นร้อนอยากลงมือทำมากๆแล้วก็อยากจะเชื่อแต่อยากจะมาฝั่งเรามากๆอันนี้คือ hot button นะครับคือเราจะกดปุ่มในตัวเขาจนเขาเปลี่ยนจากเย็นเป็นร้อนได้เลยนะครับแล้วก็ hot button คืออะไรนะครับนี่คือนิยามเลยนะครับ hot button คือแรงจูงใจสูงที่สุดของใครสักคนในการที่จะลงมือทำหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง คือถ้าสมมติว่าเราเจอ hot button ของเขา และเรากดเขาจะตัดสินใจในทันที นี่คือเทคนิคนี้ ทีนี้นะครับ hot button นะครับ เพราะว่าปุ่มนี้มันเป็นปุ่มที่ถ้าเรากด และเขาจะสามารถเปลี่ยนจากเย็นเป็นร้อน เราจะสามารถจูงใจเขาให้ลงมือทำอะไรบางอย่างที่เราอยากให้เขาทำได้เลย ปุ่มนี้มันไม่ได้หาได้ง่าย ๆ ใช่ไหมเพราะว่ามันส่วนตัว มันลึก มันอันตราย ถ้าสมมติว่าผมให้ใครเห็นก็ได้ ใครสักคนก็จะสามารถจูงใจผมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือภาพของ hot button ในจิตใจใครสักคนเลย จะเป็นเหมือนภาพนี้เลย อันคืออะไรนะครับ คือ hot button จะอยู่ในส่วนลึกที่สุดของจิตใจใครสักคน และก่อนที่จะถึงก็จะมีกำแพง อันในภาพจริงๆแค่ 2 ชั้นนะครับ แต่ถ้ามองจริงๆ ในจิตใจใครสักคนจะมีกำแพงหลายชั้นมากๆ เพราะว่าถ้าผมให้ใครสักคนเห็นปุ่ม hot button ของผม เขาก็จะสามารถจูงใจผมให้เสียผลประโยชน์ก็ได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือวิธีที่เราจะหา hot button ของใครสักคนเลยนะครับ นี่คือ 3 ขั้นตอนนะครับในการหาและใช้ hot button ในการที่จะจูงใจใครสักคนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือเราต้องมีเจตนาที่ดีและความอยากที่จะช่วยเหลือเขาจริงๆนะครับ เป็นเพราะว่ากำแพงรอบจิตใจของเราที่หนาที่แน่นที่เป็นหลาย ๆ ชั้น มันคือกำแพงที่จะปกป้องตัวตนของเรา ใช่ไหมครับ เราทุกคนมีใช่ไหมครับ เพราะว่าเราทุกคนเคยถูกทำร้ายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นผ่านคำพูด ไม่ว่าจะเป็นผ่านการกระทำของใครก็ตามนะครับ เราทุกคนถูกทำร้ายในชีวิตรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเราทุกคนเลยมีกำแพงที่หนาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะสามารถเข้าในส่วนลึกที่สุดของจิตใจของเราจริง ๆ เราจะเปิดใจให้ใครล่ะ คนที่เจตนาดี คนที่จริงใจ คนที่อยากจะช่วยเหลือเราจริง ๆ ใช่ไหมครับ และพอเราสื่อสารด้วยความจริงใจ มันจะออกมาผ่านท่าที ผ่านสีหน้า ผ่านคำพูดของเรา และเขาก็จะสัมผัสได้นะครับ แล้วก็ล็อกมันก็จะคลายแก๊กโดยทันทีนะครับ นี่คือขั้นตอนที่1นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่2นะครับ คือเราจะใช้คำถามในการหา hot button และสังเกตอารมณ์ keyword คือสังเกตอารมณ์ของคนที่เราถามนะครับ เป็นเพราะว่าพอเราถามคำถามและใกล้ hot button ของใครสักคนมากขึ้นเท่าไหร่ อารมณ์ของเขาจะยิ่ง peak มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนฟังประโยคนี้นะครับ แรงจูงใจสูงที่สุด keyword คือสูงที่สุดของใครสักคน คือสิ่งที่จะทำให้เขารู้สึก keyword คือรู้สึกอะไรบางอย่างได้มากที่สุดนะครับ แรงจูงใจสูงที่สุดของใครสักคน คือสิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นความตื่นเต้น ความสุข ความเศร้า ความตื้นตัน ความทุกข์ ความเจ็บปวด เรากำลังมองหาอารมณ์ peak ของใครสักคนนะครับ แล้วพอเราเจออารมณ์นั้นนะครับเราก็เจอ hot button ของเขาแล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูกราฟนี้ด้วยกันนะครับ นี่คือกราฟของอารมณ์ของคนคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมอยากจะยก case study มาให้ทุกคนเห็นจริง ๆ เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่เราจะทำคืออะไรนะครับ คือเราจะถามหา hot button และสังเกตอารมณ์ของใครสักคนนะครับ ทีนี้นะครับ นี่คือเคสจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองเลยนะครับ คือมีนักเรียนคนหนึ่งนะครับ เด็กมหาลัยเป็นเด็กผู้ชาย เดินเข้ามาในสถาบันสอนภาษาของผมนะครับ แล้วก็ผมก็มีหน้าที่เป็นเซลล์ขายนะครับ ผมก็ถามน้องคนนี้คำถามแรกเลยว่าทำไมน้องถึงอยากเรียนภาษาอังกฤษครับ น้องก็บอกว่าเกรดผมก็น่าจะดีขึ้นนะครับพี่ ลองดูอารมณ์นะ เกรดผมก็น่าจะดีขึ้นนะครับพี่อารมณ์เป็นยังไง เนิบมากเลย ผมก็ถามคำถามต่อ ถามคำถามเพื่อหา hot button ต่อใช่ไหมผมก็ถามคำถามต่อ แล้วเราคิดว่าถ้าเราได้ภาษาอังกฤษจะช่วยชีวิตเราอย่างไรได้บ้างไหม น้องเขาก็บอกว่าผมก็น่าจะมีงานทำที่ดีนะครับพี่ อารมณ์เป็นยังไง <laughs> อารมณ์เนิบมากเลยใช่ไหมครับ และพอคือพอเราถามคำถาม แล้วอารมณ์เนิบสิ่งที่เราต้องทำนะครับ คือเราต้องเปลี่ยนมุมในการถามเปลี่ยนองศาในการถามใหม่นะครับ ผมก็เปลี่ยนคำถาม ผมก็ถามว่าน้องมีความฝันอะไรบ้างไหมในชีวิต น้องเขาตอบผมผมอยากประสบความสำเร็จครับพี่ เฮ้ย อยู่ดีมันหนักแน่นขึ้นมาโดยทันที อารมณ์ก็ขึ้นมาหน่อยแล้วใช่ไหมครับ จากจุดต่ำมาเป็นจุดนี้ ใช่ไหมครับ อารมณ์ก็ขึ้นมาหน่อยแล้ว โอเคโอเค ผมมาถูกทางแล้วผมก็ถามต่อ ความฝันของเราคืออะไรครับ ผมอยากทำให้พ่อแม่ผมภูมิใจครับพี่ เฮ้ย อารมณ์มันตื้นตัน อารมณ์มันค่อยๆขึ้นแล้ว ผมก็ถามต่อทำไมถึงอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจ คือตอนเด็กครอบครัวผมลำบากแล้ว ครอบครัวผมก็ไม่ค่อยมีเงินพี่แล้วพ่อแม่ผมลำบาก เพื่อผมมาเยอะมาก เสียงสั่น อารมณ์พีคที่สุด ใช่ไหมครับ Hot button ของน้องเขาคืออะไรคือ เขาอยากทำให้พ่อแม่ของเขาภูมิใจ ผมเจอแล้ว ใช่ไหมครับ พอเราเจออารมณ์ที่พีคที่สุดของใครสักคนเราก็เจอ hot button ของเขาแล้ว นี่คือขั้นตอนที่2นะครับ คือถามคำถามในการหา hot button และสังเกตอารมณ์นะครับ และขั้นตอนที่3นะครับเป็นขั้นตอนที่เราจะดึงเขามาฝั่งเราแล้วนะครับ เราจะทำอะไร ขั้นตอนที่ 3 คือเราจะเชื่อม hot button ของเขากับสิ่งที่เราอยากจะจูงใจให้เขาทำยกตัวอย่างนี้ต่อนะครับผมอยากให้น้องคนนี้ลงคอร์สเรียนภาษาอังกฤษกับผมใช่ไหมครับ แล้วผมเจอ hot button ของเขาแล้วคือเขาอยากจะทำให้พ่อแม่ของเขาภูมิใจ เราจะเชื่อม hot button กับสิ่งที่เราจะจูงใจเขา ผมก็ถามน้องเขานะครับว่า น้องคิดว่าถ้าน้องพูดภาษาอังกฤษได้ พ่อแม่น้องจะภูมิใจหรือเปล่า ภูมิใจอย่างไรบ้างไหมเนี่ย น้องเขาก็ตอบผมมา แบบอยู่ดีเงยหน้าขึ้นมาแล้วแววตามุ่งมั่นเขาก็ตอบผมว่าภูมิใจมากเลยพี่ พ่อแม่ผมฝันให้ผมอยากพูดภาษาอังกฤษได้ ผมอยากจะทำให้พ่อแม่ผมภูมิใจ เห็นไหมครับ น้องเขาก็เริ่มอยากจะเดินขึ้นคือแทบจะเดินมาฝั่งของผมแล้ว แล้วผมก็ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันของผมต่อ ผมก็บอกว่าเออที่น้องคิดอยู่มันเป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าพี่มีต้นทุนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วพอพี่ได้งานที่ดีผ่านการที่พี่พูดภาษาอังกฤษได้ดี เงินเดือนก็โอเค พ่อแม่พี่ก็ภูมิใจในตัวพี่นะ เห็นไหมครับ คือผมก็เชื่อม hot button กับสิ่งที่ผมจะจูงใจน้องเขาต่อ แล้วผมก็กดปุ่มนี้เรื่อยๆนะครับจนน้องเขาร้อน และตัดสินใจลงคอร์สเรียนภาษาอังกฤษกับผม นี่ก็คือการใช้เทคนิค Hot Button นะครับในการจูงใจใครสักคนมันทรงพลังมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทวน 3 ขั้นตอนให้อีกรอบนะครับ ขั้นตอนแรกครับคือเราต้องมีเจตนาที่ดีและความอยากจะช่วยเหลือใครสักคนจริง ๆ มันคือกุญแจเข้าสู่จิตใจใครสักคนเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เราจะใช้คำถามในการหา Hot Button และสังเกตอารมณ์พีคของคนที่เราถามนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่3นะครับคือเราจะเชื่อม keyword คือเชื่อมนะครับ เราจะเชื่อม hot button กับสิ่งของเขานะครับ กับสิ่งที่เราจะจูงใจเขาให้เขาทำนะครับ แล้วเราก็จะกดปุ่มนั้นเรื่อยๆ จนเขาเดินมาฝั่งของเรานะครับ แล้วก็กุญแจนะครับที่สำคัญที่สุดในการจูงใจใครสักคนคือ เราต้องมั่นใจและรู้และเชื่อ ว่าที่สิ่งที่เราจะจูงใจเขานะครับ คือผลดีกับชีวิตของเขาอย่างไง มันจะวาดภาพที่สวยงามนะครับ แล้วก็สร้างความไว้ใจเขา ให้เขาอยากจะเดินมาฝั่งของเราให้ได้นะ สำหรับนักขายทุกคนที่ฟังอยู่นะครับ นี่คือวิธีเพิ่มยอดขายให้คุณ 2-3 เท่า ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่คือปัญหาที่นักขายทุกคนมี คือนักขายแต่ละคนจะมีลูกค้าประเภทที่ว่าเราปิดการขายได้ยากมากๆ พยายามอธิบายสินค้า พยายามจูงใจ แต่การสื่อสารเหมือนเข้าไม่ถึงเขาเลย ลองคิดตามผมดูก็ได้นะครับว่า พอคุณเจอลูกค้าที่มีลักษณะยังไง คุณถึงจะรู้สึกว่าการจูงใจมันเกิดขึ้นได้ยากมากๆสำหรับบางคนอาจจะเป็นลูกค้าที่เงียบ บางคนเป็นลูกค้าที่ดุ บางคนเป็นลูกค้าที่แก่กว่าเด็กกว่า ต่างเพศต่างวัยอะไรก็ตาม คือนักขายทุกคนมีนะครับ และสาเหตุนะครับเป็นเพราะว่าจิตวิทยาของเรากับจิตวิทยาของลูกค้าไม่ตรงกัน วิธีการสื่อสารของเราไม่ตรงกับวิธีการรับสารของลูกค้าของเรา การจูงใจมันเลยเกิดขึ้นได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถปรับการสื่อสารของคุณให้เข้ากับจิตวิทยาของลูกค้าได้ทุกคน keyword คือทุกคนนะครับ ยอดขายของคุณจะเพิ่มขึ้น 2 3 4 5 เท่า เงินเข้ากระเป๋าคุณจะเพิ่มขึ้นหลักหมื่นหลักแสน บางคนหลักล้านเลยด้วยซ้ำและถ้าสิ่งที่ผมพูดอยู่นะครับตอบโจทย์ชีวิตงานขายของคุณ ผมได้ทำหลักสูตรหนึ่งขึ้นมานะครับที่จะช่วยคุณตรงจุดนี้โดยตรง หลักสูตรนี้นะครับชื่อว่า Social Mastery 10 จิตวิทยาพิชิตใจคน ในหลักสูตรนี้นะครับโมเดลการสื่อสารแรกที่คุณจะเรียนนะครับชื่อว่า Align and Redirect เพื่อให้เห็นภาพนะครับนี่คือโมเดลเลย ถ้านี่คือคุณในฐานะนักขายนะครับและนี่คือลูกค้าของคุณ โมเดลการสื่อสาร Align and Redirect คืออะไร มันคือตรงนี้เลย Align คือคุณจะ ปรับการสื่อสารของคุณให้ไปในทิศทางเดียวกับลูกค้าของคุณ นี่คือ Align Align คือไปในทิศทางเดียวกับลูกค้าของคุณนะครับ แล้วก็ Redirect คืออะไร พอคุณปรับการสื่อสารของคุณแล้วนะครับ คุณจะสามารถ redirect ความคิดและอารมณ์ของลูกค้าของคุณได้ จากเย็นเป็นร้อน จากไม่อยากซื้อกลายเป็นซื้อได้ คุณจะสามารถทำได้นะครับ ผ่านการปรับการสื่อสารคุณให้ตรงกับจิตวิทยาลูกค้าของคุณนะครับ แล้วก็ทำยังไง เดี๋ยวเรามาเรียนต่อกันในคอร์สนะครับ สิ่งต่อไปที่คุณจะเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ คือโหมดการสื่อสารที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกันคืออะไร คือพอคุณรู้แล้วว่าโหมดการสื่อสารโหมดการรับสารของลูกค้าของคุณเป็นประเภทนี้คุณจะสามารถปรับการสื่อสารคุณให้เข้ากับโหมดการรับสารของลูกค้าของคุณได้ และสิ่งต่อไปที่คุณจะเรียนนะครับ คือความต้องการเชิงจิตวิทยาที่เราทุกคนมีเหมือนกันคืออะไร ผมมีคุณมีลูกค้าคุณก็มี คือพอคุณเข้าใจว่านี่คือความต้องการสูงที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ และคุณสามารถเติมเต็มลูกค้าของคุณได้ connection มันจะเกิดนะครับ สิ่งต่อไปที่คุณจะเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ คือเทคนิคจับโกหก คุณจะสามารถจับโกหกได้นะครับ ผ่านชั้นเชิงการตั้งคำถามของคุณถามคำถามประเภทนี้ แล้วคุณก็จะสามารถรู้แล้วนะครับว่าเหตุผลที่ลูกค้าของคุณไม่ตัดสินใจซื้อกับคุณนะครับ จริงหรือปลอมสิ่งต่อไปที่คุณจะเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ คือจิตวิทยาการเล่าเรื่อง คือพอคุณเล่าเรื่องได้ถูกวิธี คุณรู้ไหมครับว่าจิตวิทยามนุษย์คือจะคล้อยตาม story โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่าเรื่องถูกจุดถูกวิธี คุณจะสามารถ align และ redirect ความคิดของลูกค้าคุณให้มาฝั่งคุณได้โดยทันที นี่คือจิตวิทยาการเล่าเรื่องที่ทรงพลังมากๆนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่คุณจะเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ คือทักษะสังคมชั้นสูง จากประสบการณ์ผมนะครับที่ผมคุยกับนักขายเป็นหลายร้อยคนผมบอกเลยนะครับว่านักขายบางคนมีการกระทำที่ไม่ได้มีการตระหนักหรือสภาวะการรับรู้ทางสังคมคือ EQ อ่ะคือเราไม่รู้ว่าการที่เรามีท่าทีหรือกิริยาอย่างนี้ สามารถทำให้คนรอบตัวเรารู้สึกแย่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะไม่ได้ให้คุณแค่เทคนิคการจูงใจ แต่ผมจะให้คุณวิธีพัฒนา EQ เพื่อสร้างความประทับใจได้เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้จากหลักสูตรนี้นะครับ และสำหรับคนที่ฟังอยู่นะครับและสนใจนะครับ ค่าสมัครเรียนนะครับอยู่ที่ 3,250 บาท และผมอยากให้กำลังใจนักขายทุกคนที่ฟังอยู่และตั้งใจตอนนี้นะครับว่า ข้อดีของการทำงานขายคืออะไรรู้ไหมครับ เงินเดือนของคุณไม่ได้ fix เงินเดือนของคุณเท่ากับความชำนาญและทักษะการขายของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นนักขายที่ดี ทักษะการจูงใจสูง เงินเดือนของคุณก็จะสูงตาม เพราะฉะนั้นวิธีเพิ่มเงินเดือนคืออะไร คุณแค่ต้องพัฒนาทักษะการขายของคุณ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับนักขายที่ตั้งใจพัฒนาทักษะการจูงใจจริงๆนะครับ สามารถติดต่อ inbox page Hand Inner Game แล้วก็สมัครเรียนได้วันนี้เลยครับ